โอ้ยีสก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  ยีสกยีสก โดนคราวนี้ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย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  ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยกดกดกด กด สวัสดีครับ นี้ เป็นหมายกลางทุ่งนะครับ เป็นหมายหนุ่มบ้านนานะครับ นาที่บ้านผมเองนะครับ นี่ เดินตามคันนาไปเรื่อยๆนะครับ ตรงพุ่มไม้นะครับ บรรยากาศท้องนานะครับ ตอนนี้เป็นเดือนมกรานะครับแต่ว่า ทางบ้านก็ทำนา เป็นนาอะไร นาแล้งนะครับ นาปัง สภาพหมายนะครับก็เป็นบ่อเดิมที่เราเคยมาตกนั่นแหละครับ อยู่ปลายนานะครับ อาจจะมีเสียงรถไถเขาหว่านข้าวกันอยู่นะครับ โอ้ไม่ได้มานานนะครับ รู้สึกว่า มันจะ ทรุดโทรมลงไปเยอะเลย ลองมาดูกันนะครับ นะครับ <coughs> ผสมน้ำ1 ต่อ 1นะครับแบบจานหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็ลองที่2ช้อนนะครับ ผสมเรียบร้อยนะแต่ว่า คันยังไม่ได้เอาลงนะครับ เดี๋ยวมาประกอบคันกันนะครับเพราะว่า รออาหาร อืดนิดนึงนะครับเราประกอบคันทีหลัง สำหรับการตกวันนี้นะครับเราก็ตกเป็นแบบบาลานซ์นะครับทุ่นดอกอ้อนะครับจานหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้ก็กินตะกั่วอยู่ประมาณ10 กว่าขดนะครับ เดี๋ยวมาตั้งทุ่นกันนะครับชั่งน้ำหนักทุ่นนะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ ตะกั่วเราก็ใส่บริเวณสำหรับ นี่ตะขอนะครับ อันนี้ก็ใส่หน้าประมาณ20 เซนนะครับ20 เซนแล้วก็มี ลูกหมุนนะครับธรรมดาไม่ใส่ลูกหมุนก้านยาวนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเอาตะกั่วใส่ตรงนี้นะครับวิธีใส่ตะกั่วก็เอาตะกั่วมานะครับแล้วก็ พันเข้าไปเลยนะครับ แยกออกนิดนึงนะครับ พันเข้าไปนะครับแล้วก็เหน็บหัวเหน็บท้ายนะครับเหน็บ ท้ายนะครับ ก็อยู่แล้วนะครับชุดแรก ก็คือเป็นน้ำหนักล้วนๆนะครับชุดที่2นี่ก็ เป็นตะกั่วแต่งนะครับ จะเอากี่ข้อ ชุดที่2ใส่เข้าไป อันนี้ชุดที่3ชุดที่3นี่เป็นตะกั่ว advance เดี๋ยวนะ แต่งเข้าไปตามใจชอบ จะให้ตั้งกี่ข้อนะครับ กี่ข้อ4ครับก็อยู่ในตะกั่ว3ชุดนี้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ย ก็ เป็นพื้นฐานไว้เลยนะครับ หักลบกบนี่ก็ประมาณ อยู่ประมาณเต้านะครับคอทุ่นนะครับอันนี้ก็หางทุ่นนะครับเราจะให้โผล่แค่ไหนก็ใส่2ตัวน้อยๆนี่เข้าไปนะครับ2ตัวนี้คือหางทุ่นนะครับ ลองชั่งดู น้ำหนักทุ่นทั้งหมดนะครับประมาณ ข้อสี ส้มนะครับ ทีนะครับ อยู่ประมาณสีส้มที่2นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ตั้งระดับน้ำนะครับแล้วก็ตกกันเลย ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ประมาณข้อสีเขียวนะครับโอเค เม็ดแรกนะครับเท่าเม็ดถั่ว โยนสุดสาย วางคัน ติดเซฟ เปลี่ยน <coughs> วันนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงรบกวนจาก รถไถนาบ้างนะครับก็ เรื่องธรรมดานะครับ เรามาใช้สถานที่กลางทุ่งนานะครับ ก็จะมีเสียงนก เสียง ธรรมชาติจิบจิบจับจับนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ อาการทุ่นเราก็จะวัดจังหวะที่ มันตอกนะครับจังหวะที่ทุ่นตอกลงแรงๆนะครับ เปลี่ยนเหยื่อนะครับ ตัวแรกยังไม่มานะครับใจเย็นๆ เพิ่ง2เหยื่อ เดี๋ยวดูอาการทุ่นนะครับ เราจะเลือกวัดจังหวะที่ ทุ่นตอกนะครับ ตอนนี้ทุ่นเซตตัวนะครับ อยู่ที่ข้อสีเหลืองนะครับ ทุ่นเซตตัวอยู่ที่ข้อสีเหลืองนะครับ นี่นะครับตอก โดนเลยนะครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ เป็นปลานิลนะครับ ปลานิลนะครับ ตัวแรก นี่นะครับปลานิลตัวแรกไซส์ก็ ประมาณ ฝ่ามือนะครับเดี๋ยวผมคงต้องกางร่มนะตัวนี้เราจะปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มี กระชังมาด้วยนะครับปล่อยนะครับปล่อยนะครับปล่อย ต่อไปเหยื่อที่3นะครับที่4แล้วนะครับ กี้ลงไป2เหยื่อแล้ว นะครับ ซูมทุ่นกัน เนี่ยโดนแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วครับ เป็น นิลน้อยนะครับ ยกขึ้นมา นี่นะครับนิลน้อย การทุ่นแบบนี้นะครับ ปล่อยนะครับปล่อย ปล่อยนะครับปล่อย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  อุ้ยตอกเลย โดนครับโดนอย่างนี้โดนครับ อย่างนี้โดนครับแต่ยังไม่รู้ตัวนะครับ พอเราวัดไม่แรงครับ โดนครับ ไปละไปละไปละ ไปละครับไปละ ไปแล้วครับไปละ นี่ ยังไม่รู้ตัว โอ้ใหญ่ครับใหญ่ ไซส์ ครับ ใหญ่โอ้ เป็นปลาหัวโตด้วย เต็มปากนะครับเนี่ยเห็นไหม ปลาที่โดน เบ็ดแบบนี้เนี่ย มันจะไม่รู้สึกตัวว่าโดนเบ็ดนะครับ ยังเดินเล่นเฉย ปล่อยนะครับ ปล่อย เรา วันนี้เรามาดูอาการทุ่นนะครับ ฝึกอาการทุ่นเป็นแบบ balance นะครับ balance หนึ่งตัวเบ็ดหนึ่งขอนะครับ ตะกั่วก็ ทุ่นใหญ่นะครับตะกั่วก็ใหญ่นะครับ แต่ว่า กินเบานะครับ อาการเบา ตอกจิกเดียวเอาเลย บางทีปลาที่โดนตัวเบ็ดบางทีอาจไม่รู้สึกเจ็บด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า แทบจะไม่มีความรู้สึกนะครับ ถอนนี่ก็ต้องถอนแบบ ขึ้นเป็นจรวดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถอนแบบนี้โดนนะครับ นะครับวันนี้ที่นี่หัวโตนะครับผอม ไม่เคยสู้ด้วย เต็มปากนะครับ นี่นะครับ ปล่อยนะครับปล่อย ดูการวัดนะครับดูการวัดแบบ สะบัดปลายนะครับ ดูปลายเบ็ด แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดติดปลานี่เราอาจจะเพิ่มความเร็วและก็ความแรงเพิ่มขึ้นไปเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ ปลายังไม่กินเราก็เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการอ่อยไปในตัว เราไม่ต้องรอให้อาหารหมดนะครับ เนี่ยนะครับ โดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้ยหลุด โดนนะครับโดนนะครับโดนครับโอ้ยใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ดูคันดูคัน ดูคัน ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่ ดูคันครับโอ้ย ใหญ่ครับใหญ่ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วโอ้ อย่างนี้ไม่หลุด ปลาดูด เอา เต็มปาก ไอ้บ้าเอ้ย เอเลียนสปีชี นี่ เต็มปาก แกะได้ไหมเนี่ย หลังจากเมื่อกี้โดน เอเลี่ยนสปีชีส์ไปนะครับโอ้โห อย่างมันเยอะอย่างมัน ปล่อยไปแล้วนะครับ ถ่ายรูปแล้วปล่อยไปแล้ว วัดไม่ต้องแรงนะครับแต่ว่าโอ้โหแทงทะลุเกาะเลย ได้ตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับที่รับชมทางกลุ่ม หมอกเมืองออนหรือว่า เพจเสพชิงหลิวนะครับนี่นะครับโดนนะครับโดนแค่นี้โดนแล้วนะครับ วันนี้ ตัวน้อยก็โดนตัวใหญ่ก็โดน ปล่อยนะครับปล่อย นี่ปล่อยหมดเลย นี้ ปลา อะไรปลาขาว ปีแดงอุ้ยตกแล้ว ตัวเล็กก็โดนนะครับ ทุ่นใหญ่ๆ นี่นะครับใส่อาหารแค่นี้เองนะครับ แค่นี้นะครับเม็ดถั่ว โยนนะครับเห็นนะครับไม่มีตัดต่อนะครับ ถอน จึ๊กนี่ การทุบไม้นะครับใส่เหยื่อใส่เหยื่อครับ ใส่เหยื่อนะครับเม็ดขนาดนี้นะครับแปะลงไปดึง คลึงตูดนะครับ วันนี้จะมีภาพ การวัด กับอาการทุ่นให้เห็นนะ การแช่อาหารนะครับถ้าเกิดว่า ไม่มีอาการนะครับก็ประมาณ โตแล้วนะครับเนี่ยหลุด การแช่อาหารนี่ ถ้าเกิดว่าปลาไม่ตอมนะครับเราก็ประมาณนาที2เหยื่อนะครับ นาทีละ2เหยื่อแต่ถ้าเกิดปลาตอมเราก็อาจจะแช่ไว้นานนิดนึงนะ ถ้าปลา ถ้าเกิด ไม่มีการขยับเขยื้อนเราก็เปลี่ยนเหยื่อนะ เพราะเราไม่ได้อ่อยนะครับทั้งหมายธรรมชาติหรือว่าบ่อตกปลานะครับ เราจะมีการเป็นการเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะ นี่นะครับ จิกโดนแล้วนะครับโดนแล้วเดี๋ยวไม่รู้ปลาอะไรนะ ดิ้น ถ้าจะปลานิลนะ นี่ กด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  ดูคันดูคันดู ดูคัน ดูคัน กด กด บ่อนี้มียี่สกด้วยนะครับปลานิลครับตัวนี้ปลานิล ตัวนี้ปลานิลครับ ปลาพังงาพังงา อะไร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  นี่ครับใสสวยอยู่นะครับ ไซส์ก็ประมาณ3ตัวโลนะครับ นี่นะครับ โอ้เข้าปาก นี่นะครับเข้าปาก ปากบนนะครับ แบบนี้ก็ปลอดภัยนะครับสายข้างบนนี้ก็ไม่โดนฟันนะครับ ปล่อยนะครับปล่อย นี่นะครับโอ้โหโดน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  ปลานิลนะครับปลานิล เต็มปาก นี่นะครับ เต็มปาก ปล่อยนะครับ โอ้ยี่สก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  ยี่สกยี่สก ยี่สกครับยี่สก ยี่สก โดดตุ้ม ยี่สกครับยี่สก กินเลย ยี่สกครับยี่สก อ่างนี้เป็นอ่างธรรมชาตินะครับปลายี่สก โตได้ ได้อยู่ ยี่สกออก มาถ่ายรูป ถ่ายรูป ยี่สกครับยี่สก โอ้นึกว่าไม่เจอแล้วครับวันนี้ อึ๊บนี่นะครับ ดิ้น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 เข้าไป นี่นะครับ โอ้ย วันนี้เรา ได้ ยี่สกนะครับปลายี่สกจนได้นะครับ ว่าทำไมปลาเล็กมันหายไปไหนนะครับก็ เป็นเพราะว่าปลายี่สกเข้านะครับก็ตัวนี้ก็ไซส์สัก เกือบโลนะครับ อ่างนี้เป็นอ่างธรรมชาตินะครับแต่ว่าปลายี่สกนี้ เอามาปล่อยนานแล้วนะครับแล้วก็มัน สามารถออกลูกออกหลานได้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึง มันอยู่ในที่แบบนี้ได้นะครับแต่ว่า ตัวใหญ่ก็มีใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่าตัวนี้นี่ ก็จะปล่อยนะครับ วันนี้เรามาตามหาโทฟี่เป็นยี่สกไซส์เนี่ยนะครับ ก็ น่าจะโออยู่นะครับ ตัวสวยนะครับ แรงดี อ่ะปล่อยนะครับปล่อยไปนะครับ ปล่อยนะครับ ไป โดนคราวนี้ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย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  ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยกดกดกด กด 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 สงสัย เอาละ มีตัวครับมีตัวครับ มีตัวครับ ว่าแล้ว ว่าแล้วไอ้ห่า ไอ้ห่านี่เอง ขึ้นมาม้วนๆเมื่อกี้ว่าแล้ว ไอ้ห่านี่เอง เต็มปาก ตัวที่สอง ว่าแล้ว เข้ามา นี่ตัวที่สองครับโอ้โห เต็มปากทะลุเกาะ ใหญ่ เอา ไปไหนล่ะ กีมาปล่อยในตัวนะครับไปละ เอา ไป ให้อยู่ในนา ให้อยู่ในหนอง ไปเลย